ถากหุ่นเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ถ้าเป็นจั่งซี้นี่เป็นสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะ ใส่ได้อยู่ค่ะ สายน้ำหยด แต่ว่ามันก็ต้องลงทุนอีกรอบหนึ่ง ผ้าก็ต้องเอามาเลยล่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไถพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เป็นคนปลูกนะคะ เพิ่นก็ไถไปเรื่อยๆของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ มาปลูก ปลูกเลยล่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไถพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เป็นคนปลูกนะคะ เพิ่นก็ไถไปเรื่อยๆของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ มาปลูก ปลูกนี่เด้อ ไถเพิ่น เพิ่นรอเพิ่นไถเนาะค่ะเนาะ อันนี้ การรอก็ไปเบิ่งลาวไถเพิ่นน่ะ ลาวก็ไถของลาวแล้ว คุกคุยคุกคุยของลาวเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาปลูกบักถั่วเนาะค่ะเนาะ
เราจะมาปลูกถั่ว
มาปลูกบักถั่วกันเนาะค่ะ ขุดหลุมแล้วเรียบร้อย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาปลูกบักถั่วเนาะค่ะเนาะ
เราจะมาปลูกถั่ว
มาปลูกบักถั่วกันเนาะค่ะ ขุดหลุมแล้วเรียบร้อย โอ้ แม่นางก็ปลูกไปนำก้นนะคะ เพราะว่าอันการปลูกถั่วมันบ่ได้ยากปานใดเนาะค่ะเนาะ บาดนี้เฮาปลูกแล้วเฮาก็ไปเบิ่งพ่อใหญ่ไถเด้อบาดนี้เลยล่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไถพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เป็นคนปลูกนะคะ เพิ่นก็ไถไปเรื่อยๆของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ มาปลูก นี่เฮาบ่มีต้นทุน เฮาก็เฮ็ดธรรมชาตินี่ล่ะค่ะ ปลูกไปเฮาก็ถากหุ่นไปเนาะค่ะเนาะ พอเฮ็ดไว้ร่องใหญ่ๆแน่เนาะค่ะเนาะ สิได้เอารถไถเข้าไถออกไถเข้าได้ บ่ต้องไปฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าเฮาสิใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่ได้บักถั่วเนาะค่ะ มันบ่คืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเกิดมาแล้วเฮาก็มาเอาหญ้าออกแล้วเฮาก็จั่งใส่ปุ๋ยนะคะ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูกแบบลดต้นทุนนะคะ
ละ ให้มันตรงๆ ตรงๆ ตรงไปนั่นละ
บ่ต้องใส่สายน้ำหยด เพราะเป็นหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่แบบว่าเป็นเลยล่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไถพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เป็นคนปลูกนะคะ เพิ่นก็ไถไปเรื่อยๆของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ มาปลูก สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาปลูกบักถั่วเนาะค่ะเนาะ
เราจะมาปลูกถั่ว
มาปลูกบักถั่วกันเนาะค่ะ ขุดหลุมแล้วเรียบร้อย นี่เฮาบ่มีต้นทุน เฮาก็เฮ็ดธรรมชาตินี่ล่ะค่ะ ปลูกไปเฮาก็ถากหุ่นไปเนาะค่ะเนาะ พอเฮ็ดไว้ร่องใหญ่ๆแน่เนาะค่ะเนาะ สิได้เอารถไถเข้าไถออกไถเข้าได้ บ่ต้อง ถั่วมันจะปลูกง่ายจ้ะทุกคน บ่ยากเนาะค่ะเนาะ ส่วนพ่อใหญ่ข่อยนั่นเพิ่นก็ไถเนาะค่ะเนาะ ส่วนแม่นั่นก็ปลูกเนาะค่ะ เพิ่นไถแล้วเพิ่นก็ปลูก จริงกะ ถ้าปูผ้าน่ะจะดีเนาะค่ะเนาะ ปูผ้า บ่ต้องยาก มันสิงามไวเนาะค่ะ บักถั่ว คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ปุ๋ยรอบนึง แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเฮาประหยัดแฮงเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาใส่ผ้านะคะ แต่ตัวนี้ โอ้ แม่นางก็ปลูกไปนำก้นนะคะ เพราะว่าอันการปลูกถั่วมันบ่ได้ยากปานใดเนาะค่ะเนาะ บาดนี้เฮาปลูกแล้วเฮาก็ไปเบิ่งพ่อใหญ่ไถเด้อบาดนี้ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ สิมาปลูกบักถั่วเนาะค่ะเนาะ
เราจะมาปลูกถั่วกันนะคะวันนี้
มาปลูกบักถั่วกันเนาะค่ะขุดหลุมแล้วเรียบร้อยก็บ่ยากเด้อค่ะขุดหลุมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะหยอดเม็ดลงไปก็ ขวดถมขวดถมเลยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องปลูกยากเนาะค่ะเนาะพอเวลามันเป็นต้นมาแล้วเราก็จังมาใส่ โอ้แม่นางก็ปลูกไปนำก้นนะคะ เพราะว่าอันการปลูกถั่วมันบ่ได้ยากปานใดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราปลูกแล้วเราก็ไปเบิ่งพ่อใหญ่ไถเด้อบัดนี้จริงก็ ถ้าปูผ้าน่ะจะดีเนาะค่ะเนาะ ปูผ้า เพราะว่าเราใส่รถใหญ่ไถ
ไถก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
อันหญ้าใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ พอเวลานี้เราก็มาเอารถไถน้อยไถเป็นร่องนะคะ ไถให้มันเป็นร่องคูขึ้นจักหน่อยก่อนที่ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ สิมาปลูกบักถั่วเนาะค่ะเนาะ
เราจะมาปลูกถั่วกันนะคะวันนี้
มาปลูกบักถั่วกันเนาะค่ะขุดหลุมแล้วเรียบร้อยถากหุ่นเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ถ้าเป็นจั่งซี้นี่เป็นสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะใส่ได้อยู่ค่ะสายน้ำหยดแต่ว่า มันก็ต้องลงทุนอีกรอบนึงผ้าก็ต้องเอามา บ่ต้องยากมันสิงามไวเนาะค่ะบักถั่วคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ปุ๋ยรอบนึงแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราประหยัดแรงเนาะค่ะเนาะถ้าเราใส่ผ้านะคะแต่ตัวปุ๋ยรอบนึงแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราประหยัดแรงเนาะค่ะเนาะถ้าเราใส่ผ้านะคะแต่ตัวก็บ่ยากเด้อค่ะขุดหลุมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะหยอดเม็ดลงไปก็ ขวดถมขวดถมเลยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องปลูกยากเนาะค่ะเนาะพอเวลามันเป็นต้นมาแล้วเราก็จังมาใส่เพราะว่าเราใส่รถใหญ่ไถอันหญ้าใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ
ไถก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
พอเวลานี้เราก็มาเอารถไถน้อยไถเป็นร่องนะคะ ไถให้มันเป็นร่องคูขึ้นจักหน่อยก่อนที่ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ สิมาปลูกบักถั่วเนาะค่ะเนาะ
เราจะมาปลูกถั่วกันนะคะวันนี้
มาปลูกบักถั่วกันเนาะค่ะขุดหลุมแล้วเรียบร้อยใส่ปุ๋ยคอกก็ได้เนาะค่ะเนาะปุ๋ยคอกโรยที่หลังก็ได้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละจริงก็ ถ้าปูผ้าน่ะจะดีเนาะค่ะเนาะ ปูผ้า โอ้แม่นางก็ปลูกไปนำก้นนะคะเพราะว่าอันการปลูกถั่วมันบ่ได้ยากปานใดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราปลูกแล้วเราก็ไปเบิ่งพ่อใหญ่ไถเด้อบัดนี้ปุ๋ยรอบนึงแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราประหยัดแรงเนาะค่ะเนาะถ้าเราใส่ผ้านะคะแต่ตัวนี้ถั่วมันจะปลูกง่ายจ้ะทุกคนบ่ยากเนาะค่ะเนาะส่วนพ่อใหญ่ข่อยนั่นเพิ่นก็ ไถเนาะค่ะเนาะแม่ไอ้ส่วนแม่นั่นก็ปลูกเนาะค่ะเพิ่นไถแล้วเพิ่นก็ปลูกก็บ่ยากเด้อค่ะขุดหลุมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะหยอดเม็ดลงไปก็ ขวดถมขวดถมเลยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องปลูกยากเนาะค่ะเนาะพอเวลามันเป็นต้นมาแล้วเราก็จังมาใส่เพราะว่าเราใส่รถใหญ่ไถอันหญ้าใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ
ไถก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
พอเวลานี้เราก็มาเอารถไถน้อยไถเป็นร่องนะคะ ไถให้มันเป็นร่องคูขึ้นจักหน่อยก่อนที่เนาะค่ะเนาะอันนี้ปลูกแบบลดต้นทุนนะคะ
หันละให้มันตรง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 ไปนั่นละ
ปลูกแบบลดต้นทุนคือแบบใดเนาะค่ะบ่ต้องใส่สายน้ำหยดเพราะเป็นหน้าฝนเนาะค่ะเนาะเราก็ใส่แบบว่าเป็นนี่เด้อไถเพิ่นล่อเพิ่นไถเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ การล่อก็ไปเบิ่งล่อไถพุ่นน่ะ เราก็ไถของเราแล้วคุกคุยคุกคุยของเราเลยจ้ะเนาะค่ะเนาะอันนี้ปลูกแบบลดต้นทุนนะคะ
หันละให้มันตรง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 ไปนั่นละ
ปลูกแบบลดต้นทุนคือแบบใดเนาะค่ะบ่ต้องใส่สายน้ำหยดเพราะเป็นหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่แบบว่าเป็น โอ้แม่นางก็ปลูกไปนำก้นนะคะ เพราะว่าอันการปลูกถั่วมันบ่ได้ยากปานใดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราปลูกแล้วเราก็ไปเบิ่งพ่อใหญ่ไถเด้อบัดนี้ฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าเราสิใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่ได้บักถั่วเนาะค่ะ มันบ่คืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเกิดมาแล้วเราก็มาเอาหญ้าออกแล้วเราก็จั่งใส่ปุ๋ยนะคะ นี่เด้อ ไถเพิ่นรอเพิ่นไถเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ การรอก็ไปเบิ่งเลาไถพุ่นน่ะ เราก็ไถของเราแล้วคุกคุยคุกคุยของเราเลยจ้ะ ก็บ่ยากเด้อค่ะ ขุดหลุมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ หยอดเม็ดลงไปก็ ขวดถมขวดถมเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องปลูกยากเนาะค่ะเนาะ พอเวลามันนั่นเป็นต้นมาแล้วเราก็จั่งมาใส่ฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าเราสิใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่ได้บักถั่วเนาะค่ะ มันบ่คืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเกิดมาแล้วเราก็มาเอาหญ้าออกแล้วเราก็จั่งใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้เนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยคอกโรยทีหลังก็ได้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ นี่เราบ่มีต้นทุนเราก็เฮ็ดธรรมชาตินี่ล่ะค่ะ ปลูกไปเราก็ถากหุ่นไปเนาะค่ะเนาะ พอเฮ็ดไว้ร่องใหญ่ๆแน่เนาะค่ะเนาะ สิได้เอารถไถเข้าไถออกไถเข้าได้ บ่ต้องใส่ฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าเราสิใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่ได้บักถั่วเนาะค่ะ มันบ่คืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเกิดมาแล้วเราก็มาเอาหญ้าออกแล้วเราก็จั่งใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าเราใช้รถใหญ่ไถ
ไถก็บิดๆเบี้ยวๆ
อันหญ้าใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ พอเวลานี้เราก็มาเอารถไถน้อยไถเป็นร่องนะคะ ไถให้มันเป็นร่องคูขึ้นจักหน่อยก่อนที่ โอ้แม่นางก็ปลูกไปนำก้นนะคะ เพราะว่าอันการปลูกถั่วมันบ่ได้ยากปานใดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราปลูกแล้วเราก็ไปเบิ่งพ่อใหญ่ไถเด้อบัดนี้ ถั่วมันจะปลูกง่ายจ้ะทุกคน บ่ยากเนาะค่ะเนาะ ส่วนพ่อใหญ่ข่อยนั่นเพิ่นก็ ไถเนาะค่ะเนาะ ส่วนแม่นางก็ปลูกเนาะค่ะ เพิ่นไถแล้วเพิ่นก็ปลูก บ่ต้องยากมันสิงามไวเนาะค่ะบักถั่ว คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าเราสิใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่ได้บักถั่วเนาะค่ะ มันบ่คืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเกิดมาแล้วเราก็มาเอาหญ้าออกแล้วเราก็จั่งใส่ปุ๋ยนะคะ ปูผ้า ตรงๆนะพ่อใหญ่นั่นเฮ็ดให้มันตรงๆแน่นั่นบอกเลาว่าให้เฮ็ดตรงๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเวลามาไถกบร่องมันสิง่าย จริงก็ ถ้าปูผ้าน่ะจะดีเนาะค่ะเนาะ ปูผ้า ถากหุ่นเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ถ้าเป็นจั่งซี้นี่เป็นสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะ ใส่ได้อยู่ค่ะสายน้ำหยด แต่ว่า มันก็ต้องลงทุนอีกรอบหนึ่งผ้าก็ต้องเอามา เพราะว่าเราใช้รถใหญ่ไถอันหญ้าใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ
ไถก็บิดๆเบี้ยวๆ
พอเวลานี้เราก็มาเอารถไถน้อยไถเป็นร่องนะคะ ไถให้มันเป็นร่องคูขึ้นจักหน่อยก่อนที่เราบ่มีต้นทุนเราก็เฮ็ดธรรมชาตินี่ล่ะค่ะ ปลูกไปเราก็ถากหุ่นไปเนาะค่ะเนาะ พอเฮ็ดไว้ร่องใหญ่ๆแน่เนาะค่ะเนาะ สิได้เอารถไถเข้าไถออกไถเข้าได้บ่ต้อง ก็บ่ยากเด้อค่ะ ขุดหลุมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ หยอดเม็ดลงไปก็ ขวดถมขวดถมเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องปลูกยากเนาะค่ะเนาะ พอเวลามันนั่นเป็นต้นมาแล้วเราก็จั่งมาใส่ฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าเราสิใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่ได้บักถั่วเนาะค่ะ มันบ่คืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเกิดมาแล้วเราก็มาเอาหญ้าออกแล้วเราก็จั่งใส่ปุ๋ยนะคะ เลยล่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไถพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เราก็เป็นคนปลูกนะคะ เพิ่นก็ไถไปเรื่อยๆของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ มาปลูก ปูผ้า ตรงๆนะพ่อใหญ่น่ะเฮ็ดให้มันตรงๆแน่น่ะบอกเลาว่าให้เฮ็ดตรงๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเวลามาไถกบร่องมันสิง่ายใส่ปุ๋ยคอกก็ได้เนาะค่ะเนาะปุ๋ยคอกโรยทีหลังก็ได้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละเลยล่ะค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็ไถพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เป็นคนปลูกนะคะ